สวัสดีครับ พี่พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมมิตรถาพาไปเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่ วัดตะโกนะครับวัดตะโก ซึ่งอยู่ที่ ตำบลดอนหญ้านางอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ คือวัดตะโกนี่ ใครๆก็รู้จักนะครับ ญาติโยมทั้งหลายจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าวัดตะโกนี่มีพระเกจิที่มีชื่อเสียง องค์หนึ่งนั่นก็คือ พระครูสุนทรธรรมวิทย์นะครับถ้าเอ่ยชื่อนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้จัก นะครับแต่ถ้าเอ่ยชื่อหลวงพ่อรวยภาษาตะโกทุกคนจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจาก บัดนี้ หลวงพ่อรวยก็ได้มรณภาพลงแล้วนะครับในปีพ.ศ. 2560ซึ่งมีอายุได้ 95 ปี 72 พรรษานะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้เก็บสังขารท่านไว้ วัด จากนั้นก็ เปิดหีบสังขารเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2563ว่าสังขารของหลวงพ่อรวยนั้นได้รูปเปลี่ยนนะครับ ทางวัดก็ได้มา เก็บรักษาในโลงแก้วเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ แล้วก็ประชาชนโดยทั่วไปได้เข้ามากราบไหว้นะครับ ซึ่งได้วาง สังขารท่านไว้ที่ พระมหาธาตุเจดีย์ปราสาทิโก นะครับเวลาท่านเดินเข้าไปก็จะพบนะครับจะเห็นเต้นตั้งเด่นเป็นสง่านะครับ พระมหาธาตุเจดีย์ที่ วัดตะโกนี้เป็นมหาธาตุเจดีย์ที่สวย ที่แห่งหนึ่งนะครับในประเทศไทยนะครับ ซึ่งได้ก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2557 ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่อรวยก็ยัง ไม่ได้มรณภาพนะครับ แล้วก็ในวันที่ 13 พฤษภาคม 2557 นี้ ผู้ว่าราชการจังหวัด พระนครศรีอยุธยาก็ได้มาเป็นประธานพิธี วางศิลาฤกษ์นะครับวางศิลาฤกษ์ ในการก่อสร้างจนแล้วเสร็จตามที่ท่านได้เห็นนะครับ ซึ่งสังขารของหลวงพ่อรวยครับใส่ในโลงแก้วนะครับบรรจุไว้ แล้วก็ เปิดให้ กราบไหว้บูชาได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นนะครับ ส่วนชั้นบนของเจดีย์นั้นไม่อนุญาตนะครับให้คนขึ้นไปเพราะว่า พระมหาธาตุเจดีย์ปาสิทธิโกนี่ เป็นเจดีย์ที่มีความสวยงามนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะไป ทำให้เลอะเทอะหรือว่าเปื้อน มันต้องใช้ เวลาในการทำความสะอาดนะครับ ดังนั้น ก็ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะครับ แต่ก็สามารถ อนุญาตให้คนทั่วไปนี้ได้ กราบไหว้บูชา ในชั้นล่างนะครับ ซึ่งเป็น ห้องโถงขนาดใหญ่มากนะครับ ห้องโถงขนาดใหญ่มาก แล้วก็ <coughs> ท่านสามารถที่จะ ไปดูได้นะครับไปดูได้นะครับ แล้วก็กราบไหว้บูชาได้ทุกวันนะครับได้ทุกวัน ตามแต่ ท่านจะศรัทธานะ หรือว่าท่านพึงพอใจนะครับท่านก็ไปได้ทุกวันนะครับ ไปได้ทุกวัน หลวงพ่อรวยปาสาธิโกเนี่ยครับหรือในสมณศักดิ์ พระมงคลศิลาจารย์เจ้าวัดตะโกนะครับ แล้วก็เป็นพระเกจิอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ เจ้าของเลสข้อมือ หลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวย ท่านอาจารย์นี่ได้ มรณภาพนะเมื่อเวลาประมาณ 21.00 น.นะของวันพุธที่ 19 มกราคม 2560 นะครับณ โรงพยาบาล วิชัยยุทธนะครับกรุงเทพมหานคร ด้วยอาการสงบนะครับ สิริอายุรวมด้วยทั้งหมด97 95 ปี 7 เดือน 10 วัน 76 พรรษานะครับ ทำให้ลูกศิษย์ลูกหานี่ และคนอยุธยานี่รู้สึก เสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นที่เคารพและศรัทธาของบุคคลทั่วไป ทั้งในต่างประเทศและในประเทศนะครับ ดังนั้น เมื่อได้สิ้นหลวงพ่อไปแล้วนะครับ ทุกคนก็ ยังจะนำคำสั่งสอน ไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรมของอาจารย์นะครับมา ปฏิบัตินะครับมาปฏิบัติ นี่เพื่อให้ชีวิตในชีวิตประจำวันเนี่ย ได้อยู่ดีกินดีนะครับ ร่ำร่ำรวยรวยกันทั่วหน้านะครับ ท่านหาก ท่านใดที่จะไปทำบุญ ที่วัดหลวงพ่อรวยนะครับหรือวัดตะโกก็ ท่านสามารถไปได้ทุกวันนะครับไปได้ทุกวัน นะครับแล้วแต่ท่านจะ บริจาคตามจิตศรัทธานะครับ ตามแต่จิตศรัทธาของท่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เมื่อท่านไปแล้ว กลับมาบ้าน ก็ ขอให้รวยรวยรวยสมกับ ที่เราได้ไปกราบหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ ซึ่งเป็น พระเกจิที่ทุกคนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านใดที่ไปแล้วอย่างน้อยก็สักหนึ่งครั้งในชีวิตนะครับถึงแม้ อาจารย์จะได้มรณภาพไปแล้วนะครับแต่เราในฐานะคนไทยก็อย่าลืมนะครับ ไปเคารพสักการะบูชาให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยว อาจจะถ่ายทำไม่ทั่วถึงนะครับเพราะคนมันเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างเขาก็ยุ่งกัน ภายในวัดเขาก็ยุ่งงานเขาก็เยอะนะครับก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทำให้มัน ดูดีดังที่ต้องการได้นะครับได้มาแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญตาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ